สถาบันยานยนต์ก็คือมีหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ ในประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าและยั่งยืน เนื่องจากเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยพึ่งพานะครับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีจากต่างประเทศมากพอสมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนยังเป็นอันดับต้นของอาเซียนอันดับต้นของโลกอยู่นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันต้องมีอาศัยความร่วมมือกันในหลายภาคส่วน
ต้องพูดถึงภาคใหญ่นะครับภาคใหญ่คือวัตถุประสงค์หลักของไอ้ตัวโครงการเนี่ยเราต้องการส่งเสริมสนับสนุนนะครับการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศการขับเคลื่อนโดยตัวยางล้อเนี่ยก็เป็น หน่วยหนึ่งนะครับของรถยนต์หนึ่งคันเราต้องการสนับสนุนให้มีการนะครับเข้ามาลงทุนในประเทศนะครับเพื่อเศรษฐกิจของประเทศเราจะได้ดีขึ้นนะครับเราทำโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เพื่อ ให้ต่างประเทศเนี่ยมีแรงจูงใจนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยมีเทคโนโลยีทางด้านมาตรวิทยาสามารถทดสอบเองได้แล้วเนี่ย เขาก็อยากที่จะมาลงทุนโดยที่เขาผลิต นะครับผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเขาก็ไม่ต้องส่งกลับไปทดสอบต่างประเทศอีกใช่ไหมครับแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปเขาก็จะสามารถขาย product เขาโดยการลดต้นทุนนะครับได้ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของเราเนี่ยในโครงการนี้นะครับเราเริ่มจากทำการจัดหาระบบการวัดและการสอบเทียบสำหรับเครื่องทดสอบสัมประสิทธิ์ความเสียดทานของยางล้อเนี่ยก่อนนะครับหน่วยงานของรัฐที่เป็นแลบทุติยภูมินะครับมีหน้าที่ในการทดสอบยางล้อที่ผลิตขึ้นมาในภาคอุตสาหกรรมในประเทศจะทดสอบให้กับ โรงงานที่ยังไม่มีห้องปฏิบัติการทดสอบเป็นของตัวเองซึ่งก็มีมากมายในประเทศนะครับซึ่งผลิตได้แต่ยังทดสอบเองไม่ได้นะครับ
สิ่งที่สถาบันมาตรทำเนี่ยนะมาตรวิทยาทำเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากคือไม่ใช่เฉพาะกับที่ทำร่วมมือกับหน่วยงานที่เป็น partner กันอย่างสถาบันยานยนต์นะครับแต่เป็นประโยชน์กับทั้งอุตสาหกรรมนะครับสิ่งที่สถาบันมาตรทำก็คือว่าเป็นการทำยังไงให้อุตสาหกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งสถาบันยานยนต์เองเนี่ยสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยพึ่งพาความรู้หรือโน้ตฮาวหรือเทคโนโลยีจากต่างประเทศมากจนเกินไปนะครับ แน่นอนเนี่ยสิ่งที่เราได้คือเรื่องเวลา เร็วกว่าแน่นอนนะครับราคาค่าใช้จ่ายที่ ถูกลงนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเรามีการแลกเปลี่ยนความรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่ง ทำให้คนบุคลากรสถาบันยานยนต์เองเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคนะฮะการสอบเทียบ ตัว เครื่องมือทดสอบนั้นๆนะครับเป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นในระดับหนึ่งนะครับแน่นอนเรื่องของการสอบเทียบยังไงก็ต้องพึ่งสถาบันมาตรอยู่แล้วแต่ว่าในการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยคนของสถาบันก็ได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในอนาคตก็สามารถที่จะดูแลได้อย่างเบื้องต้นนะครับ
ในมิติของภาคอุตสาหกรรมก่อนนะครับมันจะชัดนะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยแน่นอนเขาจะลดค่าสอบเทียบที่จะต้องจ้างบริษัทต่างชาติในระดับ 10 เท่าตัวเลยนะครับเมื่อเขาได้รับการสอบเทียบแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถขอการรับรองระบบคุณภาพของห้องปฏิบัติการทดสอบตัวนี้ได้เขาก็จะประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการทดสอบในส่วนนี้
ครับก็เนื่องจากว่าในฐานะเราที่เป็นอาจารย์สอนในวิศวกรรมเครื่องกลนะครับแล้วก็พอที่จะทราบว่าเครื่องทดสอบสัมประสิทธิ์นะครับความเสียดทานยางล้อเนี่ยมันค่อนข้างขาดแคลนในบ้านเราผู้ผลิตยางล้อต่างๆเนี่ยก็ มีการพัฒนามาตรฐานมากขึ้นตามเทคโนโลยีไปด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความต้องการในการสร้างเครื่องทดสอบที่จะต้องมา support กับมาตรฐานต่างๆเครื่องทดสอบนะครับที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันก็มีความต้องการแล้วก็ไม่เพียงพอ ยังไม่ตอบสนองกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปในปัจจุบันครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องสร้างเครื่องทดสอบสัมประสิทธิ์ความเสียดทานยางล้อขึ้นนะครับ ถามว่าเทคโนโลยีโน้ตฮาวในทางสถาบันศึกษาเนี่ยทำยังไงที่จะนำความรู้นั้นไปประยุกต์แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นนวัตกรรมหรือเป็นเครื่องทดสอบเนี่ยอาศัยองค์ความรู้หลายด้านนะครับทั้งทางด้านการผลิตเครื่องมือการวัดนะครับความแม่นยำต่างๆเนี่ยเราก็ได้รับทุนนะครับจากสถาบัน ส่งเสริมการวิจัยหรือสกวนะครับปีแรกเราก็เริ่มทำในเรื่องเครื่องทดสอบขึ้นมาก่อนเพื่อให้เห็นภาพว่าเราสามารถทำได้นะครับจากนั้นเนี่ยในปีที่2เนี่ยเราก็ได้เพิ่มเติมขึ้นในส่วนของการยกระดับเพื่อให้รองรับกับมาตรฐาน UN ECE R117 นะครับก็เป็นมาตรฐานสากลที่ทางยุโรปใช้กันตรงนี้ความยากมันก็คือเราไม่ใช่แค่สร้างเครื่องทดสอบอย่างเดียว แต่เครื่องทดสอบนั้นนะครับจะต้องมีความ เป็นมาตรฐานความแม่นยำในการทดสอบค่าและตรวจวัดค่าได้ มันก็จะมีความยากในการวัด High Precision หรือ Tolerance ต่างๆที่ต้องมีความแม่นยำสูงอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเนี่ยได้กรุณาให้ ความช่วยเหลือเราในการที่จะ approve ตรงนี้นะครับผม
ในส่วนของภาคการศึกษาเนี่ยนะครับอุปสรรคของเขาก็คือเวลาเขาทำงานวิจัย เราก็จะไปช่วยในเรื่องของการสอบเทียบและทวนสอบเครื่องมือนะครับที่ทางด้านนักวิจัยหรืออาจารย์นะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยทำการสร้างขึ้นมานะครับเขาไม่รู้ว่าเครื่องมือเครื่องไม้เหล่านั้นนะครับมีความถูกต้องแค่ไหน สถาบันมาตรเนี่ยแหละครับที่จะเข้าไปช่วยนะครับในการสอบเทียบและทวนสอบเครื่องมือเครื่องไม้เหล่านั้นนะให้เป็นไปตามมาตรฐาน UN ECE R117 ตัวนี้นะครับเพื่อที่ทางภาคการศึกษาเนี่ยจะใช้นะครับตัวนี้เป็นทูลสำหรับสอนนักศึกษานะครับ
ก็นอกจากจะเป็นการช่วยกันพัฒนาเครื่องทดสอบสัมประสิทธิ์ความเสียดทานยางล้อให้มันเป็นไปตามมาตรฐานสากลแล้วนะครับเราก็ยังมีเฟสต่อเนื่องที่ในการที่จะทำโครงการร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องการยกระดับ สถาบันความรู้หรือกำลังคนสถาบันความรู้ต่างๆเนี่ยครับในการที่จะเทรนนะครับหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ไปให้สู่กับบุคลากรด้านการทดสอบเฉพาะทางต้องบอกว่ากลุ่ม เป้าหมายของเราก็คือกลุ่มผู้ทดสอบ นะครับที่เป็นมีความรู้เฉพาะทางเนี่ยมีน้อยดังนั้นสิ่งที่เป็นพื้นฐานปัจจัยเลยคือเรื่องของคนและองค์ความรู้เนี่ยที่ต้องมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเติมเต็มองค์ความรู้ให้เขาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เขานำองค์ความรู้เนี่ยเข้าไปใช้นะครับผนวกกับเครื่องมือที่มีศักยภาพเนี่ยก็แก้ปัญหางานได้ดีนะครับผมมองว่ามันเป็นการทำงานบูรณาการองค์ความรู้แล้วก็ เป็นการทำงานที่มีความยั่งยืนในการปฏิบัติงานด้วยนะครับผม แต่ในส่วนของภาครัฐเองนะครับคำว่าบูรณาการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมหาลัยเองมีบุคลากรที่มีองค์ความรู้สถาบันมาตรเองก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ดีอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอกชนมีโจทย์ปัญหาที่หลากหลายเนี่ยถ้าเราเอามา grouping รวมกันแล้วสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติมันเดินต่อไปได้ครับ
ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ ผลิตยางรถยนต์นะฮะแล้วก็ส่งออกยางรถยนต์เนี่ยติดอันดับ top 5 ของโลก นะครับฉะนั้นเนี่ยการทดสอบ ผลการทดสอบต่างๆที่มีความน่าเชื่อถือได้ตามมาตรฐานเนี่ยก็จะส่งผลต่อ Product ของผู้ผลิตนะครับในการส่งออกไปยังต่างประเทศเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทดสอบออกมาเนี่ยความน่าเชื่อถือไม่มีเนี่ยครับมันก็จะมีผลต่อการส่งออกของผู้ประกอบการ